ที่เมืองมาซาระ กลุ่มเด็กๆกำลังพยายามจับมอนสเตอร์ น้อยแน่ กระเด็นกลับมาอีกแล้ว โปเกบอลของเด็กชายนักจับแมลงตกลงบนพื้น เอาล่ะ ตาฉันมั่งล่ะ เด็กหญิงพูดด้วยเสียงที่มั่นใจ อย่างเธอจะจับมันได้เหรอ เด็กชายกังขา อย่ามาดูถูกฉันนะ มอนสเตอร์ตัวเนี้ย ฉันจะจับเอามาเลี้ยงเอง นี่แน่ เด็กสาวส่งเสียงฮึดฮัดแล้วปาโปเกบอลใส่เจ้านิโดริโน เสียงโปเกบอลกระทบหัวเจ้านิโดริโนและตกลงบนพื้น ว้า ฉันก็พลาดเหมือนกันเหรอเนี่ย เด็กสาวทำเสียงเสียดาย ฮ่าฮ่า ทำอย่างนั้นได้ซะที่ไหนเล่า ถ้าอยากจับโปเกมอน เราต้องทำให้มันอ่อนแรงกว่านี้ แล้วค่อยขว้างโปเกบอลใส่ เด็กหนุ่มที่สวมหมวกสีแดงกล่าวขึ้น แบบนี้ไงล่ะ ลุยมันเลยเนโรโซ เด็กหนุ่มปาโปเกบอลลงพื้น ทันใดนั้นเจ้าเนโรโซก็ออกมาจากบอล เนโรโซปืนฉีดน้ำ เด็กหนุ่มตะโกนสั่งให้เนโรโซใช้ท่าปืนฉีดน้ำ ทันใดนั้นก็มีสายน้ำพุ่งออกมาจากมือของเนโรโซและโจมตีเข้าที่นิโดริโนอย่างจัง นิโดริโนได้รับบาดเจ็บยืนงนเงนสี่เท้า โอ้โห เร็วจัง เจ้านิโดริโนตัวนั้นหงอยไปเลย เด็กๆส่งเสียงเชียร์ เอาละ พออ่อนแรงแล้ว เราก็ขว้างเจ้านี่ใส่มัน เด็กหนุ่มปาโปเกบอลใส่เจ้านิโดริโน นิโดริโนถูกจับเข้าไปในโปเกบอลอย่างง่ายดาย โปเกบอลกลิ้งอยู่สองสามครั้งก่อนหยุดกึกลงบนพื้น เด็กหนุ่มก้มลงเก็บโปเกบอลแล้วชูมันขึ้นมา ขอนิโดริโนตัวนี้แล้วกันนะ เด็กหนุ่มยิ้มอย่างร่าเริง โอ้โห เจ๋งไปเลย สมกับที่เป็นเลส เด็กๆทุกคนมองเลสอย่างชื่นชม สวัสดีครับ ผมชื่อเลส อาศัยอยู่ที่เมืองมาซาระแห่งนี้ ไม่มีโปเกมอนเทรนเนอร์หน้าไหนในเมืองแห่งนี้ที่จะเก่งเท่าผมอีกแล้ว โอ้ เกือบลืมไป โปเกมอนคืออะไรน่ะเหรอครับ โปเกมอนก็คือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่าหรือบ่อน้ำ หรือไม่ว่าจะเป็นภูเขาต่างๆไงล่ะครับ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางโลกนี้มีโปเกมอนอยู่กี่ชนิด แต่ว่านะ ท่านเลสผู้นี้แหละจะเป็นคนจับมันมาให้หมด นี่เลสรู้จักด็อกเตอร์ออคิดไหม เด็กชายถามเลสขณะที่ทุกคนกำลังเดินกลับบ้าน ตาเฒ่าหัวล้านที่อยู่ตรงชานเมืองใช่ไหม มีอะไรเหรอ อืม ลือกันว่าเขารู้เรื่องโปเกมอนมากเลยนะ เด็กสาวคนหนึ่งพูดขึ้น อืม ฉันจะไปปรึกษาเขาดีหรือเปล่า ว่าฉันจะทำยังไงถึงจะเก่งขึ้น เด็กชายคนหนึ่งพูดขึ้นมา อย่าเลยก็แค่ตาแก่ธรรมดานั่นแหละ ถ้าเรื่องโปเกมอนแล้วก็ ฉันสอนเองก็ได้นะ เลสยักไหล่แล้วก็ส่ายหน้าเบาๆ เหรอ แต่ว่านะ ด็อกเตอร์เขาสอนหลานตัวเองจนโปเกมอนเทรนเนอร์ชั้นยอดไปแล้วนะ เด็กชายตอบกลับ หลานน่ะเหรอ ใช่ใช่ เขาไปเรียนเมืองนอกมาตั้งนาน ตอนนี้เพิ่งจะกลับมา เฮ้อ ถึงอีกฝ่ายจะแน่แค่ไหนก็ไม่ใช่คู่ปรับของฉันหรอก เนอะ เลสชูโปเกมอนที่มีเนโรโซอยู่ขึ้นฟ้า งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ เด็กๆกล่าวลาเลส โอเค แล้วเจอกัน ด็อกเตอร์เอาคิดอย่างนั้นเหรอ เลสเดินกอดอกบ่นพึมพำกับตัวเอง ทันใดนั้น เขาก็เดินชนเข้ากับชายชุดดำที่ท่าทางน่ากลัว เฮ้ย ระวังหน่อยสิว่าไอ้หนู ชายชุดดำหันกลับมาว่าเลส แล้วเดินไปรวมกลุ่มกับพวกที่เหลือ เมืองนี้มีคนพันนี้ด้วยเหรอเนี่ย เลสมองไปที่กลุ่มชายชุดดำที่มีอักษร อาร์ อยู่บนเสื้อ นั่นมันโปเกบอลนี่นา พวกนี้ต้องเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์แน่ๆเลย เลสคิดในใจและแอบตามกลุ่มชายชุดดำไปอย่างตื่นเต้น มันต้องหนีมาหลบอยู่แถวๆนี้แน่ๆ เราต้องหามันให้พบ เจ้าโปเกมอนหายากตัวนั้น หัวหน้ากลุ่มของชายชุดดำกล่าว โปเกมอนหายากอย่างนั้นเหรอ มันเป็นยังไงกันนะ เลสคิดในใจขณะแอบฟังอยู่หลังพุ่มไม้ เหลือที่ยังไม่ได้หาก็คือป่าฝั่งตะวันตก คืนนี้ต้องเช็คทุกตารางนิ้ว ไปได้ กลุ่มชายชุดดำคนหนึ่งพูด จากนั้นเขาก็แยกย้ายกันไปตามหาโปเกมอนตัวนั้น เอาละได้ยินเรื่องดีๆเข้าแล้วสิ โปเกมอนหายากอย่างนั้นเหรอ ท่านเลสผู้นี้จะต้องจับมาให้ได้เลย เรดพุ่งตัวออกจากพุ่มไม้และออกตามหาโปเกมอนหายากเช่นเดียวกับกลุ่มชายชุดดำที่ป่าฝั่งตะวันตก เสียงโปเกบอลตกลงพื้น เลสค่อยๆเดินหอบโปเกบอลมาเต็มสองมือ เยี่ยมเลย พวกนั้นยังไม่มากันเลยนี่นา เอาล่ะ เจ้าหนูโปเกมอนหายาก แกอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย เลสหันซ้ายหันขวายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ และทันใดนั้นเองเขาก็เห็นแสงสว่างส่องมาจากพุ่มไม้ เขาค่อยๆเดินไปและหลบหลังพุ่มไม้นั้น เอ๊ะ นั่นมันอะไรกัน มีคนอยู่ด้วยนี่นา เขาพบกับโปเกมอนลึกลับที่เปล่งแสงลอยอยู่พร้อมกับเด็กหนุ่มใส่เสื้อแขนยาวสีเขียว เขากำลังยืนประจันหน้ากับโปเกมอนปริศนาตัวนั้น เอาล่ะจัดการมันซะ ฮิโตคังเงะ เด็กหนุ่มตะโกนพร้อมปาโปเกบอลไปข้างหน้า ทันใดนั้นฮิโตคังเงะก็พุ่งออกมา โปเกมอนอย่างนั้นเหรอ เจ้านั่นก็เป็นโปเกมอนเทรนเนอร์เหมือนกันเหรอ เลสกล่าวอย่างตกใจ ฮิโตคังเงะโจมตีมอนสเตอร์ลึกลับด้วยการพ่นไฟอย่างรุนแรง โปเกมอนลึกลับตัวนั้นมองอย่างสนใจและโจมตีกลับมาด้วยพลังปริศนา โปเกมอนทั้งสองตัวปะทะกันอย่างรุนแรง แสงไฟสว่างวาบไปทั่วทั้งบริเวณ โอ้โห ไม่เคยเห็นการต่อสู้ที่ดุเดือดแบบนี้มาก่อนเลย เลดพูดอย่างตะลึงงัน ที่เจ้านั่นใช้มันฮิโตคาเงะนี่นา ว่าแต่เจ้าโปเกมอนที่เปล่งแสงอยู่ตรงนั้นมันคืออะไรกันแน่เนี่ย ฉันเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย เลดคิดในใจอย่างสงสัย เอาล่ะดีมากฮิโตคาเงะสู้เขานะ เลดแอบเชียร์ฮิโตคาเงะอยู่ในใจและมันกำลังได้เปรียบ เอาล่ะพอแล้ว กลับมาได้ฮิโตคาเงะ ฮิโตคาเงะพยักหน้าและพุ่งกลับเข้าโปเกบอล เด็กหนุ่มยื่นมือรับโปเกบอล อ้าว ทำไมทำแบบนั้นล่ะ โอกาสอยู่ในมือแท้ๆ นายกำลังจะชนะอยู่แล้วเชียว ถอนตัวทำไมล่ะ เลดเดินออกมาจากพุ่มไม้แล้วบ่นใส่เด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มคนนั้นถือโปเกบอลไว้ในมือโดยไม่พูดอะไร เขาเพียงแค่มองมาที่เลดด้วยสายตาที่เย็นชา หน่อยให้ตายสิ เอาล่ะ เนโรโซสู้มันเลย โปเกบอลของเลดถูกปาออกมา เนโรโซพร้อมโจมตี เนโรโซใช้ปืนฉีดน้ำจัดการมันเลย ทันใดนั้นเนโรโซก็ใช้ท่าปืนฉีดน้ำโจมตีใส่โปเกมอนปริศนา แต่แล้วโปเกมอนปริศนาก็โจมตีกลับมา เนโรโซถูกจัดการด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว โอ้ ให้ตายสิ เนโรโซ จังหวะนั้นเอง เจ้าโปเกมอนปริศนาก็กระโจนหนีไป เข้มแข็งไว้นะเนโรโซ เลดร้องอย่างเป็นห่วง และนั่งลงดูเจ้าเนโรโซที่กำลังบาดเจ็บ นายน่ะ เห็นฉันสู้กับเจ้านั่นแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ฉันบุกไปทั้งสองครั้งก็มองออกแล้วว่าระดับพลังของเราต่างกันแค่ไหน เพราะงั้นฉันถึงได้ถอนตัวจากคู่ต่อสู้ คนที่หลงคิดว่าตัวเองแน่ มักจะทำให้ตัวเองต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แหละ จำใส่สมองไว้ก็ดีนะ เด็กหนุ่มส่งสายตาเยาะเย้ยก่อนเดินจากไปอย่างเงียบๆ นี่เรา เราแพ้อย่างนั้นเหรอ เลดนั่งลงคอตกและไม่เชื่อกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น นี่มันอะไรกัน ทุ่งหญ้าแถวนี้โดนเผาราบเลยนี่นา ชายชุดดำคนหนึ่งพูดพร้อมมองไปรอบๆ กลุ่มชายชุดดำได้มาถึง และพบเลดที่นั่งหมดกำลังใจอยู่ข้างๆเนโรโซที่หมดสภาพ เฮ้ยเจ้าหนูแกทำอะไรลงไป ชายชุดดำตะโกนถาม ปล่อยไปเถอะ เราหาตัวมิวก่อนดีกว่า มันอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้ หัวหน้าชายชุดดำตะโกนบอก ก่อนที่กลุ่มชายชุดดำจะแยกย้ายกันไปหาโปเกมอนปริศนาตัวนั้น หลังจากเลดได้ต่อสู้กับมิว โปเกมอนหายากที่กลุ่มชายชุดดำตามหาสุดท้ายเขาก็พ่ายแพ้ ตอนนี้เขาจึงเปลี่ยนเป้าหมายและมุ่งหน้าไปยังศูนย์วิจัยของดอกเตอร์ออคิด ที่ศูนย์วิจัยของดอกเตอร์ออคิด ที่นี่เหรอศูนย์วิจัยของเขา เลดยืนอยู่ด้านหน้าของศูนย์วิจัย ได้ยินมาว่าเขาเป็นตาแก่หัวแข็งเลยนะเนี่ย เราเลยไม่เข้ามาใกล้เขาเลย เลดมองไปที่โปเกบอลที่มีเนโรโซอยู่ ไม่อยากมาที่นี่เลยแฮะ แต่ก็คงมีแต่ที่นี่เท่านั้นแหละ ที่จะบอกได้ว่าเราจะเก่งขึ้นได้ยังไง เลดถอนหายใจ เขาค่อยๆเอื้อมมือไปกดออด